ไม่น้อยใจ หายไป 12 ปีคนจำไม่ได้ ปัจจุบัน คิท คัทรียาอยู่ครองโสดดูแลแม่ไม่คิดแต่งงานมีครอบครัว ถ้าหากเอ่ยถึงดาราที่โด่งดังมากในยุค 90 แน่นอนว่าจะไม่พูดถึงคุณคิตตี้ คัทรียา กาญจนโรจน์ก็คงจะไม่ได้ ซึ่งช่วงหลังๆมานี้เธอก็หายหน้าหายตาไปจากวงการ และให้เวลาอย่างเต็มที่กับธุรกิจส่วนตัวของเธอ หายหน้าหายตาจากวงการไปประมาณ 11-12 ปีค่ะ ละครเรื่องสุดท้ายที่เล่นไว้คือพระจันทร์แสนกลทางช่อง 3 นานมาก นอกจากเล่นละครตอนนั้นคิดก็ทำธุรกิจด้วย ทำหลายอย่างค่ะ เป็นธุรกิจที่ไม่ได้เกี่ยวกับในวงการบันเทิง หลายคนเลยคิดว่าเราคงไม่รับละครแล้วมั้ง เวลาผ่านไป 10 ปีเลย ไม่ได้เล่นละครเลย ยังคงคิดถึง จริงๆแล้วพอเรียนหนังสือจบมา ก็มาเป็นนักแสดงเลย ค่อยๆทำมาเรื่อยๆ อาจจะไม่ได้มีผลงานเยอะแยะ แต่ก็มีผลงานอยู่เรื่อยๆต่อเนื่องมาเป็น 10 ปี อยู่กับคนในวงการ อยู่กับเพื่อนๆนักแสดงด้วยกันมาเป็น 10 ปี มันก็เหมือนเป็นชีวิตประจำวัน อาจจะเป็นงานแสดงบ้าง เดินแบบบ้าง แต่ว่ามันก็อยู่ในแวดวงนี้ เลยเหมือนเรากับบ้านเก่า ซึ่งส่วนใหญ่คิดจะเล่นละครกับทางช่อง 3 ส่วนเรื่องความรักยังไม่ได้แต่งงานค่ะ ยังไม่มีครอบครัว สถานภาพปัจจุบันโสด ไม่เหงานะคะ ก็เป็นปกติค่ะ เป็นคนที่ไม่ได้คาดหวังอะไร ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องมีคู่ครอง อยู่กับคุณแม่อยู่กับครอบครัวและสัตว์เลี้ยงที่เรารัก จากตอนแรกที่เราทำธุรกิจความงาม แต่หลังๆเริ่มมาทำอสังหาริมทรัพย์เล็กน้อยและอย่างในครอบครัวก็ทำไร่ บางทีเราก็ไปเที่ยวไปพักต่างจังหวัด อยู่บ้านก็จะมีกิจกรรมทำค่ะ เลี้ยงสุนัข ทำงานศิลปะบ้าง ทำเล่นๆ ทำลายการ์ตูนบนกระเป๋า บนสิ่งของ บางทีก็วาดรูปบ้างนิดหน่อย อันนี้ทำส่วนตัวไม่ได้เป็นธุรกิจนะคะ แล้วก็ทำขนมด้วย มีบราวนี่ คุกกี้อะไรแบบนี้ และเพื่อนๆก็จะสั่งทานกันบ้าง แต่ว่าไม่ได้ทำเป็นงานหลัก ด้วยความที่เราเป็นนักแสดง พอเรามาจับธุรกิจด้านความงาม มันก็ช่วยเราได้ค่ะ แต่ตอนนี้พอเปลี่ยนธุรกิจไป ก็เหมือนว่าเราต้องใช้ความสามารถด้านอื่นมากกว่า การที่เรามีประสบการณ์ชีวิตที่หลากหลาย ทำให้เรามองเห็นคนหลายๆรูปแบบ หรือว่าเข้าใจหน้าที่ของหลายๆชีวิต ความหลากหลายของคนที่อยู่ในสังคม การเป็นนักแสดง คนที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็จะจำได้ว่าเราเป็นใคร แต่ว่าคิดเองจะไม่ค่อยอ้างตรงนี้ คือพอเราทำงานเราก็เหมือนเป็นทางของตัวเอง แต่รู้สึกดีนะคะที่ได้กลับมาเล่นละครกับบทที่เราต้องเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการ เราก็จะสวมบทบาทได้อินง่ายเข้าถึงบทได้ง่ายขึ้น เพราะว่ามันเป็นชีวิตของเรา เราเริ่มงานแสดงโดยการแสดงภาพยนตร์ค่ะ เรื่องเกาะรักของหม่อมเจ้าทิพยฉัตรฉัตรชัย ยุคนั้นเลยค่ะ นานมาก 24-25 ปีเลย เป็นนางเอกคู่กับพี่เจี๊ยบภุชงค์ ถือว่าเป็นที่รู้จักในวงการพอสมควร แต่ว่าการที่จะเป็นที่รู้จักของประชาชนมากๆ จะต้องเห็นผลงานบ่อยๆ เล่นละครก็เล่นมาเรื่อยๆ เล่นหมดทุกช่องเลย เพราะไม่ได้มีค่ายมีสังกัด แต่ว่าเล่นช่อง 3 เยอะ